ลูกพี่ โอ้โห ไอ้แท่งเนี่ยมันต้องรักษาเท่าชีวิต มันใช้สอยอย่างประหยัดนะเว้ย ใช้สอยไม่ประหยัดนี่ไม่ได้นะลูกพี่ ถ้าไม่มีแท่งนี้นะ โอ้โห รับรอง ผู้หญิงไม่มองแล้วนะเว้ย ไม่ว่าจะหน้าตาหล่อเหลา ร่ำรวย มีเงินมีทอง ถ้าไม่มีอันนี้นะเว้ย ถ้าไม่มีเจ้าพ่อนะเว้ยลูกพี่ ผู้หญิงเขาก็ไม่เอานะเว้ย บอกให้ เวลาจะทำอะไร เวลาทำงานทำการแล้ว มันต้องรักษาเท่าชีวิตนะไอ้เนี่ย ไม่ใช่ลูกพี่ใช้สอยเหมือนลูกพี่นะ ใช้สอยเหมือนลูกพี่เนี่ย โอ้โห ไม่ได้ลูกพี่ เดี๋ยวผู้หญิงรู้นี่ ผู้หญิงไม่เอานะ เวลา อันนี้ต้องระมัดระวัง ถ้ามันขาดขึ้นมาเนี่ยลูกพี่ตายแน่ๆ ลูกพี่บอกไว้เลย อันนี้ โอ้โห เขาให้มาแท่งเดียวนะ โอ้โห อันนี้เปรียบเหมือนเจ้าพ่อนะ โอ้โห มันต้องรักษาไว้อย่างดีนะเนี่ย นี่ วิธีการรักษาของ อันนี้ดูไว้ วิธีการรักษา JOH DA FREESTYLE ดูไว้นะลูกพี่ จะได้ไปใช้สอยอย่างประหยัด นี่ ใส่เข้าไปเลยเนี่ยลูกพี่เนี่ย เวลาไปหาปลงหาปลาไม่งั้นนี่ ตัวเล็กนะลูกพี่ ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะ แสดงว่าของลูกพี่นี่มันตัวเล็กนิดเดียวนะลูกพี่ ไม่ไหว ไม่เหมือนของ JOH DA FREESTYLE ของ JOH DA FREESTYLE นี่ ปลาเห็นนี่ปลาตกใจนะ นี่ลูกพี่นี่ นี่เห็นไหม นี่อย่างนี้เลยเนี่ย ปลาเข้าไม่ได้เนี่ย ปลากินไม่ได้ เวลาปลาเห็นของ JOH DA นะ ปลาตกใจนะ กระโดดตายนะ มันบอกให้ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะลูกพี่ เก็บไว้อย่างดี เหมือน JOH DA FREESTYLE โอเค